หลวงพ่อจำเนียร เดิมทีเป็นชาวบ้านจากอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ท่านเป็นผู้มีจิตใจแน่วแน่ต่อพระธรรม ตั้งแต่ยังหนุ่มก็ได้ออกบรรพชาเป็นพระภิกษุ และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย สันโดษ มุ่งมั่นศึกษาพระธรรมและปฏิบัติกรรมฐาน ในแนวทางของพระธุดงค์ หลังจากหลวงพ่อจำเนียรจำพรรษาในวัดบ้านเกิด ณ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เป็นเวลาหลายปี ท่านได้บ่มเพาะธรรมะในใจ และมีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะเดินธุดงค์ เพื่อฝึกจิตให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หนทางแห่งการธุดงค์สำหรับหลวงพ่อมิใช่เพียงการเดินทางระยะไกลเท่านั้น แต่เป็นหนทางสู่การขัดเกลาจิต ปลดเปลื้องอัตตาและทดสอบศรัทธาภายในตน ท่านออกจากชุมแพในยามเช้าตรู่ของวันหนึ่ง ในต้นฤดูหนาว แสงอาทิตย์เพิ่งลอดพ้นแนวไม้ท่ามกลางสายหมอกบางเบา กลดผ้าอาบน้ำฝนบาด และย่ามคือสมบัติเพียงไม่กี่ชิ้นที่ท่านพกติดกาย เส้นทางของท่านลัดเลาะผ่านแนวป่าดิบ ป่าละเมาะและไร่นารกร้างในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ผ่านทั้งทางลาดชันลำห้วยและหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีผู้คนศรัทธา นิมนต์ท่านให้แสดงธรรมเป็นบางครั้ง ในบางคืนท่านปักกลดใต้ต้นไม้ใหญ่ ห่มผ้าจีวรบางๆ เพียงผืนเดียวกลางอากาศหนาวสถาน แต่ใจท่านมั่นคงในธรรม มิไหวหวั่นต่อความหนาวเหน็บและสภาพแวดล้อมท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดเรไร เสียงนกราตรีปีกบินออกจากพุ่มไม้ ทุกเสียงกลายเป็นธรรมบทที่สอนให้ใจอยู่นิ่ง สงบและว่าง หลายสัปดาห์ผ่านไป ท่านก็เดินทางถึงเขตชายแดนระหว่างชัยภูมิ กับนครราชสีมา จนกระทั่งพบพื้นที่รกร้างในเขตอำเภอบ้านเหลื่อม ซึ่งชาวบ้านต่างเล่าขานกันว่า ที่ดินแปลงหนึ่งมีอดีตเคยเป็นป่าช้าโบราณ ทว่าบัดนี้มีการตั้งวัดป่าเล็กๆ ขึ้นอย่างเรียบง่าย ไม่มีพระจำพรรษา ไม่มีศาลาการประเรียนใหญ่ มีเพียงกุฏิไม้เก่าๆไม่กี่หลัง ตั้งอยู่ท่ามกลางแนวไม้รกทึบ บรรยากาศเงียบงัน ราวกับเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่เวลาหยุดนิ่ง เมื่อท่านเดินเข้าเขตนั้น ก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ที่แผ่ซ่านอยู่ในอากาศ กลิ่นอับชื้นจากดินเก่าและใบไม้ผุพังยังคงอบอวล เสียงลมวิววิวที่ลอดมาตามแนวไม้ให้ความรู้สึกประหลาด ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความนิ่งลึกที่แฝงไว้ด้วยอะไรบางอย่างที่สายตาธรรมดาไม่อาจหยั่งรู้ ท่านรู้ทันทีว่า ที่นี่แหละคือที่ควรแก่การฝึกตน หลวงพ่อจำเนียรจึงตัดสินใจปักกลดใต้ต้นโพใหญ่หลังวัด บริเวณซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นปากทางวิญญาณ ที่มีดวงจิตเร่ร่อนสถิตอยู่มากมาย ท่านมิได้ไถ่ถามหรือหวาดหวั่น เพียงแต่ตั้งจิตแน่วแน่ นั่งสงบอย่างผู้ไม่หวั่นไหวต่อโลกทั้งปวง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนาน ที่ผู้คนจะกล่าวขานต่อไปอีกยาวนาน พื้นที่โดยรอบวัดป่าในอำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา เป็นป่าทึบที่ปกคลุมด้วยไม้ยืนต้นสูงใหญ่ ราวกับกำแพงธรรมชาติต้นยางต้นไทร และต้นโพขึ้นสลับซับซ้อน รากไม้ไต่เลื้อยโผล่พ้นพื้นดิน เหมือนแขนขาของสัตว์ในเงามืด กลางวันยังดูสงบเงียบชวนให้น้อมใจเข้าสู่สมาธิ แต่เมื่อยามตะวันลับขอบฟ้า ความรู้สึกของผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้น ก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ชาวบ้านเล่าว่าป่าผืนนี้เคยเป็นป่าช้าหลวง ของหมู่บ้านในสมัยโบราณ สมัยที่ยังไม่มีเมรุ ไม่มีการเผาศพอย่างเป็นพิธี ชาวบ้านจะนำร่างของผู้วายชนมาไว้ที่ป่าผืนนี้ แล้วฝังกลบไว้ตามแนวเนินหญ้า บางรายอาจไม่ได้รับการทำพิธีกรรมทางศาสนา อย่างครบถ้วน ทำให้วิญญาณยังวงเวียนไม่ไปไหน บางศพตายโหงบางศพเป็นโรคระบาด บางศพตายทั้งกลัวและแค้นความรู้สึกต่างๆ ที่คนเหล่านั้นมีในยามสิ้นใจ กลายเป็นพลังงานตกค้างที่ฝังแน่นในผืนดิน คำเล่าลือไม่เคยหายไปจากหมู่บ้าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายสิบปี มีเรื่องเล่าของชายหนุ่มคนหนึ่ง ที่เข้าไปเก็บของป่าในยามโพล้เพล้ เขาได้ยินเสียงคนพูดคุยกัน ราวกับกลุ่มญาติพี่น้องกำลังล้อมวงกินข้าว ทั้งที่บริเวณนั้นไร้ผู้คน และเสียงเหล่านั้นค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนเขาต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนโดยไม่กล้าหันหลังกลับ หญิงชราคนหนึ่งเล่าว่า คืนหนึ่งเธอเดินผ่านวัดป่าเอ เพื่อไปเยี่ยมญาติที่หมู่บ้านถัดไป ฝนเพิ่งซาและหมอกเริ่มลง เธอเห็นแสงไฟสีส้มลอยสูงอยู่เหนือพื้นดิน ราว1 เมตร แสงนั้นเคลื่อนไปมาเหมือนโคมไฟ แต่ไม่มีด้ามไม่มีคนถือพอพยายามเพ่งมอง แสงกลับดับวูบแล้วเกิดเสียงโห่ร้องเบาๆ ดังขึ้นหลังพุ่มไม้ เหตุการณ์ที่น่ากลัวที่สุด เกิดกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่ท้าทายกันด้วยความคึกคะนองพากันเข้าไปในป่าช้ากลางดึกเพื่อพิสูจน์คำร่ำลือ หนึ่งในนั้นเล่าว่าขณะเดินอยู่ เขาหันไปเห็นเงาร่างคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ เงานั้นสูงกว่าเกือบ2 เมตร แต่ไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีลมหายใจ เมื่อแสงไฟฉายไปถึงใบหน้าของมัน กลับพบว่าใบหน้านั้นบิดเบี้ยว เหมือนเนื้อกำลังเน่าเละ ดวงตาขาวถลนจ้องตรงมาที่เขา พวกเขาวิ่งหนีโดยไม่มีใครกล้าหันกลับไปมองอีก เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ กลายเป็นเรื่องเล่าปากต่อปากในหมู่ชาวบ้าน ว่าป่าผืนนั้นคือแดนแห่งวิญญาณเร่ร่อน ไม่ควรเหยียบย่างเข้าไป โดยไม่เคารพหรือมีจิตแสวงบุญ และแม้เวลาจะผ่านไป วัดป่าเล็กๆแห่งนั้นก็ยังไม่มีพระรูปใด กล้าเข้าไปอยู่จำพรรษา จนกระทั่งหลวงพ่อจำเนียรปรากฏตัวขึ้น พร้อมจิตอันนิ่งดังขุนเขา และศรัทธาที่มิอาจหวั่นไหว เมื่อท่านมาถึงยังวัดป่า ท่านก็ได้รับฟังคำเตือนจากชาวบ้าน ในละแวกใกล้เคียงทั้งคำบอกเล่า ทั้งแววตาที่แฝงความวิตก ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงพ่ออย่าอยู่เลยป่าช้านั้น ผีมันแรงนัก พระรูปก่อนก่อนอยู่ได้ไม่นานก็ต้องล่าถอย แต่หลวงพ่อเพียงพยักหน้าเบาๆ มิได้ปฏิเสธหรือสนับสนุนท่านเงียบ สายตาทอดมองเข้าไปในแนวป่าทึบ ที่เต็มไปด้วยกลิ่นดินชื้น และเสียงแมลงระงมราวกับโลกอีกใบ ความเงียบที่หลายคนหวาดกลัวนั้น สำหรับหลวงพ่อ กลับเป็นอาณาบริเวณของธรรมชาติภายใน ที่พร้อมจะรับการฝึกจิตอย่างเข้มข้น ท่านเดินอย่างมั่นคงเข้าสู่แนวป่าด้านหลังวัด เลือกพื้นที่ที่มีร่มไม้ใหญ่ หน้าดินเป็นโคกสูงเล็กน้อย และมีร่องรอยของหลุมฝังศพเก่าที่ยุบตัวลง คล้ายกับว่า ครั้งหนึ่งตรงนี้เคยมีร่างไร้วิญญาณนอนสงบนิ่ง อยู่เบื้องล่าง หลวงพ่อไม่ลังเล ท่านกางกลดอย่างเรียบง่าย ขึงเชือกผูกปลายกับต้นไทรสูงด้านหนึ่ง อีกปลายกับต้นหว้าด้านตรงข้าม วางบาตรไว้ด้านหน้ากลด ปูผ้าอาบน้ำฝนลงกับพื้นดิน พนมมือตั้งจิตอธิษฐานด้วยจิตสงบนิ่ง แม้จะมีเสียงนกกลางคืนร้องโหยหวน แม้จะรู้ดีว่าเบื้องหลังคือแดนของสิ่งลี้ลับ ที่ผู้คนไม่กล้าเอ่ยนาม แต่ท่านกลับกล่าวในใจว่า หากจิตยังหวั่นไหวต่อเงาแห่งความตาย ก็จักมิอาจข้ามพ้นวัฏสงสารได้เลย ยามกลางคืนเริ่มคลืบคลาน หมอกบางจากผืนป่ากระจายทั่วบริเวณ ลมเย็นโชยมาพร้อมกลิ่นเน่าเร้นจางๆ ของเศษอดีตที่เคยถูกฝัง ท่านนั่งขัดสมาธิใต้กลด หลับตาแนบแน่นเข้าสู่สมาธิ ฝึกจิตให้แนบแน่นกับลมหายใจ ไม่ปล่อยให้จิตไหลไปตามเสียงภายนอก หรือเงามืดที่ล้อมรอบ สำหรับหลวงพ่อจำเนียร การอยู่ท่ามกลางสถานที่ที่ผู้คนหวาดหวั่น เปรียบเหมือนการฝึกตนในสังเวียนที่แท้จริง เพราะใจของคนเรานั้น หากฝึกให้มั่นคงในที่หวาดกลัว ก็จะมั่นคงได้ทุกหนแห่งในโลกนี้ ในยามที่ผู้อื่นหลีกหนีท่านกลับเลือกเผชิญหน้า ในยามที่เสียงลือเล่าขานนำพาความหวาดหวั่น ท่านกลับสรรเสริญว่านี่คือสนามฝึกของธรรม และในยามที่ป่าช้านั้นเปี่ยมด้วยพลังงานวิญญาณมากมาย ท่านกลับเห็นว่านี่คือโอกาสในการโปรดสัตว์ ด้วยจิตอันเมตตา หลวงพ่อผู้ไม่หวั่นไหว คือผู้เริ่มต้นเปลี่ยนป่าช้าอาถรรพ์ให้กลายเป็นแผ่นดินแห่งธรรม เมื่อแสงสุดท้ายของวันลับเหลี่ยมไม้ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้ม เสียงจักจั่นเริ่มร้องระงมเป็นระลอก ความเงียบในยามกลางคืนที่ป่าช้าแห่งนี้ ไม่เหมือนที่ใด มันไม่ใช่ความสงบ หากแต่เป็นความเงียบที่อัดแน่นด้วยพลังบางอย่าง ที่มิอาจมองเห็น สายลมยามราตรีพัดผ่านพุ่มไม้เบาๆ ราวกับเสียงกระซิบจากดวงจิตที่รอการรับฟัง หลวงพ่อจำเนียรนั่งสงบนิ่งใต้กลด กายไม่ไหวติ่ง ใจแนบสนิทอยู่กับลมหายใจเข้าออกเบาๆ เสียงลมเริ่มเปลี่ยนจังหวะ จากพัดโชยกลายเป็นเสียงหวีดแหลม เหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด ต้นไทรต้นใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลเริ่มโอนเอ็นอย่างผิดธรรมชาติ กิ่งไม้สั่นไหวราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบิดรั้ง จากรอบนอกของแนวกลด เริ่มมีเงาร่างบางเบาล่องลอยเข้ามาใกล้ เงาแรกเป็นเงาชายวัยกลางคน ใบหน้าเคร่งเครียด ดวงตาเต็มไปด้วยความคับแค้น เขาเดินวนอยู่รอบกลด พร้อมเปล่งเสียงคร่ำครวญเป็นถ้อยคำไม่ชัดเจน เงาที่สองเป็นหญิงสาวผมยาว ใบหน้าเลอะเลือนแต่เปี่ยมไปด้วยความเศร้า เสียงร่ำไห้ของนางแว่วอยู่ไม่ห่าง ดุจเสียงจากอดีตที่ยังไม่จาง จากนั้นไม่นาน เงาดำเงียบอีกหลายดวงเริ่มโผล่จากหลังพุ่มไม้บ้าง จากโคนต้นไม้บ้างทุกเงาไร้ถ้อยคำ แต่แผ่พลังแห่งอารมณ์ออกมาอย่างหนาแน่น บ้างโกรธบ้างหลงบ้างอาฆาต กลิ่นแปลกประหลาดเริ่มลอยมาในอากาศ กลิ่นชื้นเหม็นเน่าเจือปนกับกลิ่นธูปที่ไม่มีใครจุด อุณหภูมิรอบตัวค่อยๆเย็นลง แม้จะไม่มีลม แต่หลวงพ่อจำเนียรรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆ บนพื้นดิน ใจของผู้ไม่เห็นทางออกกำลังทุรนทุรายอยู่รอบตัวท่าน แต่ท่านยังคงนั่งนิ่งไม่สถานไม่ไหวเอน จิตของท่านดุจดังผิวน้ำที่ราบเรียบ แม้พายุจะพัดมาทางใดก็ไม่อาจก่อคลื่นได้ ท่านเริ่มสวดภาวนาเบาๆ ด้วยเสียงราบเรียบดั่งคลื่นนิ่งในมหาสมุทร สัพเพ สัตตา อเวราโนนตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรแก่กันและกัน คำภาวนาเปล่งก้องในความมืด เงาดำบางดวงชะงักเงาที่เคยวงเวียนเริ่มนิ่ง ดวงจิตที่เต็มไปด้วยโทสะเริ่มเบาลง ดังได้รับฟังถ้อยคำที่พวกเขาไม่เคยได้ยิน คำภาวนาไม่ใช่การขับไล่ แต่คือสายใยแห่งเมตตา ที่แผ่ออกจากใจอันมั่นคงของพระผู้มีธรรม แสงจันทร์เริ่มโผล่พ้นพุ่มไม้ สาดลงมากระทบเปลวกลดที่สงบนิ่ง ราวกับธรรมะกำลังส่องลงมาในดินแดนแห่งเงามืด หลวงพ่อจำเนียรนั่งภาวนาอย่างไม่ขาดสาย ตลอดทั้งคืน จนกระทั่งแสงอรุณแรกของวันใหม่โผล่พ้นฟ้า เสียงวิญญาณเริ่มเงียบลง ต้นไม้กลับมายืนนิ่ง ดังไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหวในคืนที่ผ่านมา แต่ท่านรู้ดีโอนี่เพียงแค่จุดเริ่มต้น วิญญาณทั้งหลายยังคงเฝ้ารอธรรม เพื่อหลุดพ้นจากความมืดมน และหลวงพ่อคือผู้นำแสงนั้นมา คืนที่สองมาถึงพร้อมกับอากาศที่เย็นชื้นผิดปกติ เมฆดำก่อตัวเหนือยอดไม้ ราวกับบดบังแม้แต่แสงจันทร์ เงาไม้ยามค่ำในค่ำคืนนั้นดูเข้มขึ้นทุกขณะ ความเงียบปกคลุมทั้งบริเวณวัดป่า แม้แต่เสียงแมลงปีกแข็ง ที่ร้องระงมเมื่อคืนก่อนก็ดูเงียบหาย ทิ้งไว้เพียงบรรยากาศอึมครึม ที่ราวกับกำลังเตรียมตัวรับอะไรบางอย่าง ที่กำลังมาเยือน หลวงพ่อจำเนียรนั่งขัดสมาธิอยู่ใต้กลดเช่นเดิม จิตของท่านยังคงสงบนิ่ง เย็นดั่งธารน้ำในฤดูหนาว แม้ลมหายใจจะผ่อนเบา แต่มโนสติของท่านกลับแน่วแน่ไม่หวั่นไหว และในที่สุด พลังหนึ่งก็ปรากฏขึ้นจากความมืด สายลมเย็นเฉียบพัดวูบขึ้นมา ราวกับตัดอากาศให้ขาด ใบไม้ร่วงกราวใต้โคนไม้ เงาดำขนาดใหญ่ค่อยๆก่อตัวขึ้นเบื้องหน้า มันไม่ได้เดินหากแต่ลอยมาอย่างเชื่องช้า ทว่าทุกก้าวที่มันเข้ามา ความกดดันก็ถาโถมดั่งคลื่นลมกลางมหาสมุทร รูปลักษณ์ของมันคล้ายชายชรา แต่ดวงตากลับแดงฉาน หน้าตาหยาบกร้านคล้ายคนถูกไฟเผา กลิ่นกำยานไม่ปะปนกับกลิ่นสาบศพ โชยมาตามแรงลม มันยืนตระหง่านอยู่หน้ากลด ร่างสูงใหญ่เกินคนธรรมดา เปล่งพลังจิตที่แข็งกร้าวราวภูผา ไม่ต้องเอ่ยคำใดท่านก็รู้ได้ทันทีว่า ดวงจิตตรงหน้าคือผีเจ้าป่าช้า มันไม่ใช่เพียงวิญญาณทั่วไป แต่คือพลังแห่งความอาฆาตเก่าแก่ ที่ก่อตัวมาจากความตายซ้ำซากของหลายร้อยชีวิตที่ไม่มีใครเหลียวแล มันเป็นทั้งผู้เฝ้าทั้งผู้ยึดมั่น และทั้งผู้ข่มวิญญาณทั้งหลายให้อยู่ใต้อำนาจตน พลังของมันพยายามข่มจิตของหลวงพ่อ ราวกับทดสอบว่าท่านจะหวั่นไหวหรือไม่ กลดเริ่มไหวเบาๆโดยไม่มีลมพัด เสียงกระซิบดังรอบตัวราวกับเงาไร้ตัวตนกำลังกรูเข้ามาใกล้ แต่หลวงพ่อจำเนียรยังนั่งนิ่ง ท่านมิได้กล่าวคำขับไล่ มิได้ภาวนาคาถาใดเพื่อสะกดวิญญาณ หากแต่เปิดตาช้าๆ แล้วกล่าวกับมันด้วยจิตเมตตาอันบริสุทธิ์ เธอคือผู้เฝ้าผืนดินแห่งความตาย แต่เธอก็เป็นเพียงผู้หลงติดอยู่กับอดีต ความโกรธความยึดมั่นจะฉุดรั้งเธอไว้ไม่รู้จบ หากเธอไม่ปล่อย เธอก็จะไม่มีวันหลุดพ้น เสียงนั้นไม่ได้ดังนัก แต่ดังก้องในมโนของดวงจิตทุกดวงในบริเวณนั้น แสงสลัวจากดวงจันทร์ส่องผ่านม่านเมฆตกกระทบใบหน้าหลวงพ่อที่ยังคงสงบนิ่ง ผีเจ้าป่าช้าหยุดเคลื่อนไหว สายตาแดงฉานเริ่มสั่นไหว ราวกับคำพูดของท่าน ได้ปลุกความทรงจำบางอย่างขึ้นในจิตใจมัน มันค่อยๆถอยห่างออกไปช้าๆ ท่ามกลางเสียงลมสงบ พลังที่เคยแข็งกร้าวเริ่มสลาย และก่อนรุ่งสางมันค่อยๆจางหายไป พร้อมกับเสียงกระซิบสุดท้ายว่า ข้าจะไปให้ธรรมของท่านพาไป เมื่อแสงของอรุณพาดผ่านขอบฟ้า ความเย็นเยือกค่อยๆคลายตัว บรรยากาศโดยรอบกลดของหลวงพ่อ กลับมาเงียบสงบแม้จะเป็นป่าช้าเก่า แต่มันไม่ใช่ป่าช้าแห่งความกลัวอีกต่อไป ป่าช้าที่เคยเต็มไปด้วยอาฆาต จึงกลายเป็นสถานที่แห่งการปลดปล่อย และสงบร่มเย็นดังสวนธรรม และทั้งหมดนี้ไม่ใช่ด้วยไสยศาสตร์ ไม่ใช่ด้วยอาคมหรือฤทธิ์ใดๆ หากแต่เป็นพลังแห่งธรรมะ และจิตอันสงบของผู้มีเมตตา วันใหม่ที่เกิดขึ้นหลังคืนสยบป่าช้า ไม่เพียงเปลี่ยนแปลงบรรยากาศในวัดป่าเท่านั้น หากแต่เปลี่ยนหัวใจของผู้คนทั้งชุมชน เช้าวันนั้น ชาวบ้านกลุ่มแรกที่มาตักบาตรใกล้แนวป่าวัด ได้ยินเสียงนกป่าขับขานไพเราะผิดปกติ บรรยากาศเย็นสบาย ราวกับมีลมอ่อนพัดผ่านจากโลกที่ไร้ทุกข์ ความรู้สึกหนักอึ้งที่เคยปกคลุมบริเวณนั้นมานานได้อันตรธานหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ บางคนถึงกับกล่าวว่า เหมือนกลิ่นความตายมันหายไป เหลือแต่กลิ่นดอกไม้ในใจ ไม่นานนัก เรื่องราวการโปรดผีเจ้าป่าช้าของหลวงพ่อจำเนียร ก็แพร่สะพัดไปจากปากต่อปากของชาวบ้าน จากหมู่บ้านหนึ่งสู่หมู่บ้านสอง จากคำบอกเล่าของผู้เฒ่า สู่นิทานขานในวงล้อมไฟตอนหัวค่ำ ผู้คนเริ่มเดินทางมาจากละแวกใกล้เคียง บ้างนำของทำบุญมาไหว้ บ้างมานั่งฟังหลวงพ่อเทศน์สั้นๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่หน้ากลด คนเฒ่าคนแก่ที่เคยกลัวผี กลับกล้านั่งสมาธิฟังธรรม วัยรุ่นที่เคยลบหลู่ เริ่มตั้งคำถามกับชีวิตและกรรม แม่บ้านที่เคยกลัวแม้แต่จะผ่านแนววัด กลับมากวาดลานวัดทุกเช้าด้วยรอยยิ้ม เสียงระฆังธรรมเริ่มดังทุกเย็นอย่างสม่ำเสมอ จากวัดร้างที่มีแต่เงาไม้ กลายเป็นศูนย์รวมใจของผู้แสวงธรรม ทุกวันมีผู้คนแวะเวียนมาฟังธรรมหลวงพ่อ แม้ไม่มีอุโบสถไม่มีหอฉันไม่มีพระมากมาย แต่กลับเต็มไปด้วยความสงบ ที่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ ชายหนุ่มบางคนเล่าว่า เขาเคยฝันเห็นเงาดำมานั่งร้องไห้ ข้างกลดของหลวงพ่อ แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นกลับรู้สึกปลอดโปร่งอย่างประหลาดคล้ายเงานั้นไม่ใช่ผี แต่คือตัวเขาเองในอดีตที่มาฟังธรรม ข่าวลือของหลวงพ่อจำเนียรจึงไม่ใช่ข่าวผี แต่เป็นข่าวแห่งธรรม ธรรมะที่ท่านให้ ไม่ใช่ธรรมลึกซึ้งเข้าใจยาก หากแต่เรียบง่ายตรงใจและไม่หวังผลตอบแทน บางครั้งท่านเพียงกล่าวว่า ชีวิตมันทุกข์เพราะเรายึดไว้แน่นเกินไป ลองวางแล้วดูว่ามันเบาขึ้นหรือไม่ นั่นคือธรรมที่หลวงพ่อเคยกล่าว จากหมู่บ้านรอบวัด ชื่อของหลวงพ่อก็แพร่ไปยังอำเภอใกล้เคียง จากอำเภอสู่จังหวัด จากจังหวัดสู่เสียงเล่าขาน ของพระธุดงค์รูปอื่นที่ได้ยินเรื่อง มีแม้กระทั่งคหบดีจากเมืองใหญ่ ที่นั่งรถทางไกลเพียงเพื่อมาขอฟังธรรม จากหลวงพ่อใต้ต้นไทร มีแม่ค้าริมทางที่เปลี่ยนจากการบนบานผีเจ้าป่า เป็นการถวายข้าวแกงให้พระธรรมแทน ทั้งหมดนี้ล้วนมิใช่เพราะปาฏิหาริย์ หากแต่เพราะความจริงแท้ของเมตตาธรรมจากใจผู้สงบ หลวงพ่อจำเนียรผู้เปลี่ยนความกลัวเป็นศรัทธา และเปลี่ยนป่าช้าเป็นวัดใจ แม้กิตติศัพท์ของหลวงพ่อจำเนียรผู้โปรดวิญญาณ จะแผ่ขยายไปไกลเพียงใด แม้มีชาวบ้านคหบดีข้าราชการ และผู้ใฝ่ธรรมจากหลายถิ่น เดินทางไกลมาถึงวัดป่าแห่งนี้เพื่อกราบฟังธรรม แต่หลวงพ่อจำเนียรกลับมิได้เปลี่ยนไปแม้แต่น้อย ท่านยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย นั่งฉันเพียงพออิ่มในกลาบาท ยังปักกลดใต้ต้นไม้เดิม ไม่ยอมย้ายเข้ากุฏิที่ญาติโยมนำมาถวายใหม่ ท่านบอกเสมอว่า อยู่ง่าย ใจง่าย ธรรมะมันก็ง่าย ธรรมะของหลวงพ่อจำเนียร ไม่ใช่คำศัพท์ยากๆ ไม่ใช่ภาษาบาลีซับซ้อน แต่กลับเปี่ยมไปด้วยความหมายที่ตรงใจ ยิ่งฟังยิ่งลึก ท่านชอบพูดถึงการปล่อยวาง ว่าไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่ในชีวิต แต่คือการรู้จักวางในเรื่องเล็กๆ โดย เช่นโกรธใครก็วาง คาดหวังอะไรก็วาง หิวก็รู้ว่าหิว ไม่ต้องด่าคน ไม่ต้องตบตีใคร หลายครั้งที่มีญาติโยมมานั่งหน้าท่าน แล้วเอ่ยปัญหาชีวิตยืดยาว ท่านเพียงยิ้มบางๆแล้วพูดสั้นๆ ว่า ใจเราแบกไว้เองทั้งนั้น ไม่ใช่ใครเอามายัดให้หรอก หรือในบางวันที่ชาวบ้านมาฟังธรรม ท่านก็พูดเพียงว่า ความทุกข์เหมือนน้ำร้อนในหม้อ ใจเราเป็นเตาถ้าดับเตา น้ำก็เย็นเอง คำพูดธรรมดาเหล่านี้มิใช่เพียงปลอบใจ แต่กลับเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้จริง หลายคนเลิกคิดฆ่าตัวตายเพียงเพราะคำสอนว่า ทุกข์มันมีวันผ่านอย่าไปตัดสินชีวิตในวันที่ใจมืด แม้ชื่อเสียงจะเพิ่มขึ้นแม้ผู้คนจะแห่มาหามากขึ้น แต่หลวงพ่อก็ไม่ปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิต ท่านไม่ตั้งตนเป็นเจ้าวัด ไม่รับปัจจัยเกินจำเป็น แม้ญาติโยมถวายรถท่านก็บอกว่า จะไปขี่รถให้เมื่อยทำไมขาเรามี บ่ายวันหนึ่ง มีคนมาขอให้ท่านตั้งชื่อวัดใหม่ว่าวัดป่าสยบภูต ท่านโห่ระเบาๆแล้วว่า อย่าเลยเรียกวัดธรรมดาเถิด ธรรมะมันอยู่ที่ใจไม่ใช่ชื่อวัด วัดป่าเล็กๆแห่งนี้จึงยังคงเป็นวัดป่าเงียบๆ ไม่มีซุ้มประตูใหญ่ไม่มีป้ายอวดชื่อ มีเพียงต้นไม้เสียงลม และธรรมะที่แผ่ออกจากใจสงบของหลวงพ่อ ธรรมะของท่านไม่มีดอกไม้ธูปเทียนมากมาย แต่กลับอบอุ่นอ่อนโยนและอิ่มใจยิ่งนัก ยามรุ่งเช้าวันออกพรรษา แสงอาทิตย์แรกแห่งฤดูหนาวกำลังทอดเงาผ่านหมอกบาง เสียงไก่ป่าร้องลั่นในแนวไม้ ชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง มาแต่เช้าด้วยหวังจะได้ฟังธรรมจากหลวงพ่อจำเนียร เช่นทุกวัน แต่เมื่อเดินเข้าสู่ลานวัดที่เคยมีหลวงพ่อปักกลดใต้ต้นไทรกลับพบเพียงความว่าง ที่ไม่ใช่ความเศร้า หากแต่เป็นความสงบเย็นราวกับแสงตะวันยามเช้า กลดถูกพับอย่างเรียบร้อย บาตรที่หลวงพ่อใช้ฉันทุกวันก็หายไปจากที่ประจำ ย่ามที่เคยแขวนอยู่ก็ไม่มีแม้เงา ไม่มีจดหมายลา ไม่มีคำอธิบายมีเพียงเสียงลมพัดเบาๆ ที่หอบกลิ่นใบไม้แห้งผ่านไปช้าๆ ก่อนหน้าวันนั้นหนึ่งวัน ท่านเพียงกล่าวเบาๆกับโยมคนหนึ่งที่มาถวายเพลว่า ถึงเวลาต้องเดินต่อแล้ว ที่ใดเงียบสงบที่นั่นมีธรรม ไม่มีใครกล้าถามไม่มีใครกล้ารั้ง เพราะทุกคนรู้ว่า ธรรมชาติของพระธุดงค์คือการเดิน การไม่ยึดติดกับสถานที่ แม้สถานที่นั้นจะเต็มไปด้วยความรัก ความศรัทธาและความอบอุ่นเพียงใดก็ตาม หลวงพ่อจำเนียรหิ้วบาตรเดินออกจากวัดในยามเช้ามืด ผ้าจีวรเก่าๆสะบัดไหวไปกับลมเย็นของเช้าวันนั้น ไม่มีเสียงบอกลาไม่มีสายตาและโบกมือ มีเพียงรอยเท้าบนดินชื้นที่ค่อยๆ หายไปท่ามกลางแนวไม้ และแสงทองที่ลาดผ่านยอดไผ่ ท่านจากไปอย่างเงียบงาม ดุจเงาที่พ้นแสงยามอรุณ ดุจจะธรรมที่ไม่เรียกร้อง ดุจผู้รู้ที่มิยึดถือแม้ศรัทธาของผู้คน แต่สิ่งที่ท่านฝากไว้ยังคงอยู่ คือวัดป่าที่สงบเย็น คือจิตใจของชาวบ้านที่เริ่มรู้จักการวาง คือธรรมะง่ายๆที่ยังดังก้องในใจผู้คนเสมอมา ชีวิตนี้มีเพียงบาทหนึ่งใบใจหนึ่งดวง ถ้าวางให้เป็นเราก็เบากว่าภูเขา และนับแต่นั้นมา ไม่มีใครรู้ว่าหลวงพ่อจำเนียรธุดงค์ไปทางไหน ไม่มีข่าวไม่มีร่องรอย บางคนว่าเห็นท่านบนภูเขาห่างไกล บางคนว่าเคยฝันเห็นท่านนั่งใต้ต้นไม้กลางป่าลึก ยิ้มอย่างสงบ แต่ไม่ว่าท่านจะอยู่แห่งหนใดตำบลใด สิ่งหนึ่งที่ยังอยู่ คือ ธรรมะของท่านในหัวใจผู้ศรัทธา เรื่องหลวงพ่อจำเนียรธุดงค์จบลงแล้ว ขอความเมตตาจากท่านผู้ฟัง กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง และท่านจะไม่พลาดเรื่องเล่าชาวบ้าน และตำนานพื้นบ้าน เอวังด้วยประการฉะนี้